สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมนะครับ นัดกับช่างนะครับที่มาเดินสายเมนเพื่อดึงสายเมนเข้าตู้คอน sumer ตรงนี้นะครับก็ ตอนนี้ก็กำลังรอช่างอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักก็น่าจะมาครับผมก็ในระหว่างที่รอช่างอยู่นะครับก็นี่นะเป็นตู้คอน sumer ที่ผมติดตั้งไว้รอแล้วนะครับนี่นะก็เดินสายขึ้นไปนี่ นะครับอ่า ด้านบนตรงโน้นนะครับเนี่ยนะเจาะรูไว้สำหรับสายเมนนะครับเนี่ยนะใส่ท่อไว้ด้วยรองไว้ด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็ อ่ะตรงนี้ก็เป็นสายสีเขียวนะครับนี่ อันนี้เป็นสายดินนะครับผมสาย ground นั่นเอง เห็นไหมครับ เตรียมไว้ละ ก็มาดูด้านนอกนะครับ เรามาดูด้านนอกนะครับตรงนี้ก็เตรียมบันไดไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็ นี่อันนี้เป็นท่อสีเหลืองนั่นเป็นสายดินนะครับ สาย ground สายดินนี่ อันนี้นะครับลูกถ้วยลูกถ้วยตรงนี้ผมก็ยึดไว้รอแล้วนะครับยึดไว้รอช่างที่จะมาเดินสายเมนนั่นเอง นะครับด้วยตรงนี้ผมไม่สามารถปีนเสาไฟได้นะครับเพราะว่าด้วย ข้อมือนะครับผมโอเคนี่ ก็ อ่านี่เสาไฟต้นนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ปกตินะครับสายเมนบ้านหลังนี้นะท่านผู้ชมดูนะนี่สายเมนบ้านหลังเนี้ย เนี่ย เขาดึงไปสายไอ้ดึงไปที่เสาไฟต้นโน้นนะครับ ไอเสาไฟ ต้นต้นนี้นะครับมันมาทีหลังบ้านนะครับก็เลย ทำการขอย้าย มิเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่นะครับส่วนมิเตอร์ไฟฟ้าก็ต้องรอให้ช่างของการไฟฟ้านะครับมาติดตั้งให้นะครับตรงนี้ก็ ดึงสายเมนไว้รอนั่นเอง ครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับช่างเขาก็มาติดตั้งแล้วนะครับนี่ก็เตรียมอุปกรณ์มานะครับ ติดตั้งเพื่อทำการยึดยึดแหลกบนเสาไฟนั่นเองนะครับ เพื่อดึงสายเมนเข้าบ้านหลังนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนนะครับ จะได้เห็นภาพชัดเจน ก็ตรงนี้นะครับก็ นะครับช่างเขาก็จะเลือก ตำแหน่งนะครับที่ว่ายึดแหลก ที่อยู่บนเสาไฟนะซึ่งปกตินะ ไอ้มิเตอร์ไฟฟ้านะครับมันก็จะอยู่อีกเสาหนึ่ง แล้วก็เจ้าของบ้านนะครับก็ได้ทำเรื่องขอย้ายด้วยนะครับ ก็เลยต้องติดตั้งที่เสาใหม่นั่นเอง เสาตรงนี้มันเป็นเสาที่อยู่ใกล้นะครับก็คือ ไม่ได้รับแรงดึงมาก นะครับระยะห่างนี่ก็นี่จากบ้านถึงเสาไฟฟ้า ไม่ได้ใช้ไม่ได้รับแรงดึงเท่าไหร่นะครับเนี่ยนะ ตรงนี้ช่างเขาจะใช้ไอ้ clamp นะครับ clamp อลูมิเนียมเขาเรียกว่า clamp ไอ้ พี จี clamp นะครับ พี จี clamp ในการ ยึดสายติดกับลูกถ้วยนั่นเอง ครับก็ตอนนี้ช่างเขาก็จะยึด แคลมนะครับยึดสายไฟกับแหลกด้านบนกับลูกถ้วยด้านบนบ้านนะครับนี่ อ่านี่นะครับก็ตอนนี้สายล่างนะครับสายเส้นที่สองนี่นะครับคันน็อต ยึดกับ ลูกถ้วยแล้วครับ นี่ ครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับนี่นะ ตอนนี้ช่างที่ ดึงสายเมนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเขาดึงมานี่นะสองเส้นครับผม นี่ ก็ เดินลอยเกาะผนังไปนะครับสำหรับสายเมน นี่ ปึ๊บ นี่ แล้วก็เข้าตรงท่อที่ผมเจาะไว้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเข้ามาด้านใน ก็ตรงนี้ อ่า นี่นะครับปึ๊บ ผ่านรางมามาเข้าตรงนี้ แค่นี้เองนะครับก็ตรงนี้มาร์กไว้ให้แล้วนะ ตรงนี้เขาก็เผื่อให้พอดีเลยนะครับเนี่ยนะ เผื่อสายให้แบบว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราแค่จ้ำนะครับผมจะจ้ำสายเมนเข้าเท่านั้นเองนะครับนี่นะสาย neutral กับสายลายนะครับสาย neutral ก็เข้าบาร์กาวไปเลยนี่นะครับก็ สาย neutral นะครับผม จ้ำเข้าตรงบาร์กาว นะครับรูแรกนี้เลย นี่ ปอกสายให้พอดีนะครับอย่าให้มันโผล่เข้าไปข้างในลึกนะครับผมอย่าให้มันโผล่เยอะ ให้ให้พอดีกับบาร์เลยนะครับผม บาร์กาวเนี่ย ปึ๊บ เอาให้แน่นนี่ โอเคนะครับแน่นแล้วนะครับทีนี้ก็สายลายนะครับผม นี่สายลายปึ๊บ ก็เข้าตรงใต้ตูดเบเกอร์นี่เลยท่านผู้ชมนี่นะ ทีนี้ก็ขันน็อตนะครับทีนี้ปึ๊บ โอเค นะครับเรียบร้อยนี่ นี่เรียบร้อยนะครับก็ประกอบฝาครอบเลย นะครับตรงนี้นะรอแค่ การไฟฟ้านะครับมาจ้ำมิเตอร์ไฟเท่านั้นเองนี่ โอเคเรียบร้อยครับผม นี่ ก็เรียบร้อยนะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับตอนนี้นะ รอแค่การไฟฟ้า มาจ้ำมิเตอร์จ่ายไฟเท่านั้นเองนะครับผม ครับผมท่านผู้ชมวันนี้นะครับทางการไฟฟ้าเขาแจ้งมาแล้วว่าจะมาติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าตัวใหม่ให้นะครับนี่นะก็ตอนนี้ก็ได้เตรียมดึงสายเมนนะครับไว้รอแล้วนะครับก็รอแค่การไฟฟ้ามาอย่างเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับผม ครับผมก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับนี่นะ
โอเคครับปีเดี๋ยวจะได้ ถ้าเขา จะเข้ามาย่ายนี่เดี๋ยวเขาจะโทรหาแต่ไอ้เรื่องจ่ายเงินเขาจะโทรหากำนะ
ครับผม
อันนี้ผมตัวก่อนนะครับ
อ๋อที่มาตรวจอยู่ก่อนเนาะมาตรวจก่อน
ครับผม ตรวจก่อนครับ แล้วเขาจะโทรหาเนาะปีต้องไปจ่ายเงิน
วันวันนี้อะไรมาครับหรือวันไหน
เออวันนี้นี่ผมคิดว่าเขาน่าจะเอกสารแล้วก็น่าจะถูกเขาจะโทรหาปีนะให้ไปจ่ายกันง่ายก็ร้อยเจ็ดบาทปุ๊บแล้วก็ประมาณสักสองสามวันเนี่ยมันจะภายในมิเตอร์คำลองนี่อย่าไปภายในมิเตอร์ภายในมิเตอร์ไปจะส่งคนง่ายให้
อ๋อโอเคอันนี้จีเป็นตรวจสอบ
แล้วตอนนี้ปีไปจ่ายไฟคุณอยู่มันก็
ครับแก้ไฟอยู่ครับผม
โอเคครับผม จะได้รอสั้นครับปีเรียบร้อยละ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ครับผมท่านผู้ชมก็ตอนนี้นะครับทางการไฟฟ้าเขามาติดตั้งมิเตอร์ตัวใหม่ให้แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ว่าผมไปต่างจังหวัดนะครับก็เขาเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ดูนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนที่การไฟฟ้าเขาเปลี่ยนนะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ มันก็ใช้ไฟได้ปกติแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับที่เขาติดนะ ตอนแรกนะครับที่เราเห็นเนี่ย ที่ช่างเขาติดตั้ง ตรงสายไฟนะครับก็จะวางไว้ด้านนี้นะครับผมจะติดตั้งตรงเสาไฟด้านนี้นะครับแต่ว่าทางการไฟฟ้านะครับเขาย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งของเสาไฟฟ้านะครับนี่นะ นี่ นะครับ เขาก็จ้ำสายจากด้านบนเสาลงมานะครับนี่นะต่อ ลงมาของการไฟฟ้าไอของมิเตอร์ไฟฟ้าที่บ้านเลยนะครับนี่นะโอเค ก็ตอนนี้นะครับ ก็ใช้ไฟได้ปกตินะครับนี่นะนี่ สังเกตการหมุนนะครับดู ใช้ไฟอยู่นะครับ เห็นไหม นี่ นี่นะครับก็ถ้าเป็นมิเตอร์ใหม่นะท่านผู้ชม มิเตอร์ใหม่เนี่ยตรงนี้เขาจะมีลวดนะครับป้องกันไม่ให้ถอดด้วยนะครับนี่นะเราจะถอดไม่ได้เลยนะเนี่ย เนี่ยนะครับก็จะมีสติกเกอร์ ติดไว้เนี่ยนะครับว่าห้ามทำการดัดแปลงอุปกรณ์ไฟฟ้า ต่อไฟตรงโดยไม่ผ่านมิเตอร์เป็นความผิดทางกฎหมายนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาไม่ให้ตัดนะเนี่ย นะครับก็เวลาจะมีการแก้ไขอะไรก็คงต้องแจ้งทางการไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับแบบนี้นะนี่นะก็นี่ นะครับสายที่ mark ไว้นะครับก็ mark ไว้นั่นน่าจะเป็นสายลายนะตรงนี้นะครับผม โอเคนี่ ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับผม นี่ สายเมนนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยดีใช้งานได้ปกตินะครับ ครับผมท่านผู้ชมเรามาดูตรงที่ตู้คอน sumer อีกทีนะครับหลังจากที่การไฟฟ้าเขามาติดตั้งมิเตอร์ตัวใหม่ให้นะครับก็เรียบร้อยดีใช้งานได้ปกตินี่นะครับก็สำหรับตู้คอน sumer ตัวนี้มันเป็นรุ่นหกช่องนะครับก็ใช้ไปสี่ช่องนะครับมีชั้นบนชั้นล่าง เอ่อ เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็เครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์นั่นเองนะครับก็อีกสองช่องนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ใช้งานเป็น spare นะครับ นี่ โอเคใช้งานได้ปกติดีนะครับเป็นช่วงที่ว่า ผมไปต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับก็ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร โอเคดีนะครับผมนี่ปึ๊บก็ปิดฝาไว้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถามนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ